ด้วยเมื่อคืนนี้พอจบจากเอ่อมินิคอนเสิร์ตเนาะทุกคนเขาปิดประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยแหละประมาณนี้เบิ้ลเขาก็ เอ่อเอาเลขบัญชีออกเลย เพราะว่าน้องก็ปิดยอดเลย ไม่ให้มันรันยาวต่อเนาะน้องก็เอาบัญชีออกเลย ก็คือจบด้วยประมาณสองแสนกว่าบาทโอ้โหได้เยอะมาก อนุโมทนาสาธุกับทุกคนเนาะกับน้องๆ น่ารักมากร่วมด้วยช่วยกันช่วยพี่น้องชาวใต้ของเราน่ารักจริงๆ ก็คือ เอฟ ซี เราก็เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันเยอะเหมือนกันน่ารักมาก ไม่ทิ้งกันจริงๆเนาะคนไทยทุกคน บางทีเห็นแล้วมันก็ขนลุกไม่ว่าตรงไหนก็ตามที่เขาร่วมด้วยช่วยกันนะคือแบบ เห็นแล้วขนลุกตลอดอ่ะดีใจดีใจคือแบบว่า ไม่ทิ้งกันช่วยกันตลอดอ่ะ อืมไม่ว่าจะใครก็ตามมีมากมีน้อยช่วยได้หมดน่ารัก น่ารักจริงๆอนุโมทนาสาธุกับน้องๆเมื่อคืนนี้
เหมือนกันนะครับนักดนตรีของเราก็จะไปเต็มวงเต็มโชว์เบิ้ลปทุมราชวันนั้นนะครับก็จะมีแขกพิเศษน้องแมนพี่สิทธิพงศ์แล้วก็ guest surprise อีกนะครับในงานจะมีศิลปิน ยี่สิบสี่ คนครับวงกรุ๊ปที่คุณชื่นชอบครับพิกซี่นะครับมันจะเป็นมาเบลของน้องปาย อ่าแล้วก็จะเป็นวงจากแกรมมี่หลายหลายวงมากเลโทสเปกนะครับผมโลโมโซนิกนะครับแล้วก็จะเป็นพี่วงเคลียร์โอลิมันเดย์นะครับลิตเติ้ลโจนนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างเอเดนจอนลิตเติ้ลจอนนะก็หลายวงมากเลยนะ หลายวงมากแล้วฝั่งฝั่งเราก็จะมีพี่ๆน้องๆเราเหมือนกันนะครับพี่ลาล่าลูลูวงลาสออนก็ไปนะ เออแล้วก็จะมีแก๊งเซียนหลัง นะครับวงลูกทุ่งก็จะเป็นพี่มนต์แคนไหมไทยนะครับหลายท่าน นะครับก็อยากให้ไปนะครับปีแรกพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางวานะครับโอ้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไร่นะฮะ เราทำเราทำเต็มที่ <laughs> เราจัดเต็มระบบนะครับหลายคนคิดว่าหมดเขตหรือยังยังไม่หมดนะครับเราก็ยังพยายามให้อยากให้ทุกคนได้ไปด้วยกันจริงๆณตอนนี้ก็คร่าวๆก็อยู่ประมาณ สองหมื่น คน รวมๆ สองหมื่น คนนะครับแต่อยากให้ทุกคนไปแบบให้มัน สามหมื่น สี่หมื่น แล้วว่าเราดูเราดูแลได้ในโซนก็จะมีโซนอาหารโอท็อปของจังหวัดของเราให้ให้ท่านได้ไปช้อปปิ้งนะครับแล้วก็จะมีอีกหกสิบเก้าร้านค้านะครับต่างต่างจังหวัดแล้วก็พี่น้องที่เดินสายมหาอำนาจเฟสติวัลนะครับแล้วก็จะมี มุมถ่ายรูปก็จะเป็นแสงสีเสียงนะครับก็จะเป็นชุดโคมไฟแล้วก็จะมีบอลลูนสิบเอ็ดลูกแล้วก็อีกฝั่งขวามือก็จะเป็นบูธมหาดีเจใครที่ชื่นชอบแนวดีเจนะครับก็สามารถอยู่ผมดีเจหรือหมอลำนะครับหนูฟาร์มวิเศษศิลป์สอดแจ้งทั้งสองวันเต็มๆนะครับแล้วก็จะมีลานมหาส้นตีนเป็นการแข่งขัน เป็นการแข่งขันฟุตบอลเท้าเท้าเอ้ยไม่ใช่เท้าเปล่าฟุตบอล สตั๊ดนี่แหละชื่อสื่อว่ามหาส้นตีนนะครับชิงเงินล้าน มหาส้นตีนซูเปอร์คัพนะครับยอดตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสามสี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะใช้วินาทีนี้ สิบห้า นาทีสุดท้ายนี้นะครับ แล้วเราจะเลิกปิดรับบริจาครวมถึงนะครับ หลังจากลงไลฟ์นะครับ จะไม่มีการค้างวิดีโอ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นหน้าจอโอน เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับ หน้าจอของเราตอนนี้นะครับ ไม่มีการโอนออกสีแดงเด็ดขาดนะครับ เป็นสีเขียวนะฮะโฟกัสเข้ามาได้ ซูมเข้ามาเลยนะครับ ยอดล่าสุดณตอนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาที่เราเข้าไลฟ์สองทุ่มสองทุ่มนะครับ ไม่มีเงินออกนะครับ ไม่มีเงินออกนะครับ ผมอาจจะแวะไปขี้แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับ ก็ไปขี้จริงนะฮะการทำบุญของผมบริสุทธิ์ใจนี่ครับเป็นเงินเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินของพี่น้องทุกคนนะครับ สามารถต่อยอดให้อีกหลายท่านหลายชีวิตนะครับ จริงๆผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดูข่าวแล้วก็เศร้าใจนะครับ เพราะเราก็เพิ่งสูญเสียน้องจากน้ำมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถแตะต้องมันได้ ไม่ว่าครอบครัวของพี่ๆทุกคนจะเจอกับเหตุการณ์ชีวิตแบบไหนก็ขอให้ไม่ตกถึงพื้น มีเงินในบัญชีค้างไม่มีวันที่จะขัดสนนะครับ ขอให้วันหนึ่งที่เราอับจนก็ขอให้มีคนอุ้มชูเราเหมือนกัน อนุโมทนาสาธุค่ำคืนนี้ครับ อาจจะไม่ถึงห้าทุ่ม อาจจะไม่ถึงห้าทุ่มนะครับ ผมขออนุญาตปิดรับบริจาคตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ และเราจะร้องเพลงเฉยๆ เราจะขึ้น เราจะเอาบัญชีลง ออกได้ออกได้เลยนะครับ เราจะร้องเพลงกันเฉยๆนะครับ ยอดล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาท ให้เวลาอีกสามนาทีครับ เราจะปิดแล้วนะครับ เราจะร้องเพลงอีกสิบนาทีสุดท้ายแล้วก็จากกันไปด้วยความสุขในค่ำคืนนี้นะครับ อีกสามนาทีเท่านั้นนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ สองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม
ขอเลขบัญชีขอเลขบัญชีมา
กูก็จำไม่ได้วะ
เปิดอันนั้นเออ
ต้องเข้าไปในในไลฟ์ในไลฟ์มีอยู่
สู้ค่ะ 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 สู้สู้
อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน ขอบคุณที่ยืนข้างฉันในวัน
ในวันที่ไม่มีใคร
ที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง
ที่ฉันล้มลง
ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ที่ให้เราได้มาพบกัน แต่งเติมชีวิตของฉัน
เติมฝันให้เต็มหัวใจ
ให้เต็มหัวใจ
ที่ฉันล้มลง
ขอบคุณที่เธอมั่นใจ
เธอมั่นใจ
ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
ให้เธอมั่นใจ
เธอมั่นใจได้เลย ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน
เธอดูแลรักตัวเธอ
ให้เท่าที่
เธอรักฉัน
ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ อยากขอบคุณอีกครั้ง
ฉันว่ามันยังคงน้อยไป
ในวันนี้ไม่มีคำใด
จะอธิบายใจฉัน ตอนนี้พูดได้คำเดียว ขอบคุณที่เธอรักกัน วันนี้และทุกทุกวัน ฉันจะรักเธอคนเดียว ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉันตราบใดที่เธอรักกันคำ